สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายนะคะ อันนี้ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ นี่คือก่อนลำที่แม่ทอง ตอนนี้คือตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้ว สวัสดีรอบแลงกันแล้วกันนะคะ ก็สิออกจากห้องไป หาเลาะเนาะ เลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้ ไปเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ในบรรยากาศยามมื้อแลง มื้อเช้านี้ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งแล้วบรรยากาศ ตอนเช้า อันนี้คือตอนแลง ตอนนี้ก็สิพาเลาะนำสระนำหนองไปแหละ อันนี้เพิ่นก็ว่าหัวแต่มุงใหม่ มุงหัวแต่แล้ว อันนี้ปีกกันของโดม ที่ตอนนั้นเวลาที่ฝนตกมามันเปียกเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมุงแล้วแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็สิเหลือสิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำต่ออีก บอสโจเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำต่ออีกอยู่ อันนี้ก็เป็นสระปลา ปลา ปลา เป็นตาหลายเด้อพี่น้อง โอ้ มีฮอดผักบุ้ง ผักบุ้งก็มี อันนี้ก็สิเป็นกะลงกะลังของอันลูกๆแดนเซอร์เนาะ อุปกรณ์ พวกขน พวกชุด พวกอิหยังต่างๆ อ่ะ เฮ็ดไว้ถ้าไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็สิเป็นส่วนของอาจารย์นักดนตรีเนาะ คือสิแม่นพักผ่อน คือสิแม่นเซาซ้อมจักหน่อยแล้วล่ะติพี่น้อง อันนี้เป็นครัวยายแหลม แต่เก่าอยู่ทางพุ้น มันพัง เพิ่นก็เลยย้ายมานี่ ครัวยายแหลม นี่ก็เป็นหม่องอยู่หม่องนอน ของ อาจารย์ลอยให้ได้บุ อ่อนซ้อนตะปาเขาแล้วพี่น้อง หม่องเกี่ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่รู้ว่าสิไปได้บ่ เลาะไปนะพี่น้องเนาะโอ้ยขึ้นฮอดบ้านเด้ บรรยากาศตอนแรกนะคะ ขอบคุณผู้กดติดตามกด Subscribe ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official แม่ให้หยังกินแลง แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนุ่ยโอ้ยแม่หนุ่ยเราขยันหลาย
ต้มไก่เหรอจ้ะ
โอ้ยมีหยังให้ลูกซอยบ่น้อ
บ่สิทางหมอไว้เราสิไปหาซื้อเครื่องมัน
อ๋อจ้ะ
สับไก่ไว้แล้วจ้ะ
แม่หนุ่ย
นึกว่าไปน้ำบอด
มันไปไสอั่นแม่
รถไป เขาเปิดร้านใหม่ไป แสดงความยินดีน้ำเพิ่นมันเปิดร้านใหม่ ใกล้ๆนี่ดอก
อ๋อจ้ะบ่ได้ไป
มาแต่ทางใดเดียวนี่
เลาะมานี่แล้วนี่เลาะน้ำทวงน้ำหน้ามานี่แล้ว
ตื่นเบิด
<laughs>
อยู่ผู้เดียวเลย
เออ แม่หนุ่ยแฟนพ่อแหลม เพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนเนาะ หม่องเพิ่นปลูกตะไคร้ ปลูกกล้วยปลูกบักฮุ่ง ต้นผักกะเดาโอ้ย พาเลาะไปไปได้มาเนาะพี่น้อง โอ้ยเพิ่นเกี่ยวข้าวเลยตัวนี้แหม่ เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้เพิ่นใส่รถเกี่ยว อันนี้ก็ข้าวล้มพี่น้องบ่ทันได้เกี่ยว พู้นสุดใส่หูใส่ตาอันนี้นอกหัวเด้อหม่องแม่ติ๋มถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้านี่ ที่ว่ามันคาหัวเพราะได้ว่าบ่ได้ขึ้นไปชั้นสองแม่ติ๋มอยู่ชั้นแรกก็เลยบ่เห็นว่า ฝั่งนี้มีข้าว มันเหลืองส่ำใด ป๊าดเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง แหม เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นใส่รถเกี่ยวตัว สมัยคุมื้อนี้เนาะ โอ้ยเพิ่นสูบน้ำ ฝั่งนี้เกี่ยวข้าวแล้ว คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องบ้านแม่ติ๋มมีตั้งแต่ป่ายาง กรีดแต่ยางแต่กี้ก็เป็นทุ่งนาอยู่ บัดนี้ก็เลย หลังจากที่เฮ็ดนาแล้วนามันก็บ่ค่อยได้ผลเนาะ เดี๋ยวนี้ยางก็เริ่มเป็นราคาละสิประมาณโลละ30 บาทละมั้ง แม่ติ๋มก็มีนำเพิ่นอยู่500ต้นอยู่นี่ล่ะแต่ว่า ปีหน้าค่อยสิกรีดว่าซั่นสิให้อ้ายกรีดให้แม่ติ๋มบ่มีเวลาไป โอ้ยฮอดผักบุ้ง โอ้ยคันแม่นข้าวล้มเนาะพี่น้อง สมมุติว่าเกี่ยวเนาะสองผัวเมียยากลูกน้อยโอ้ยตายพอดี ข้าวล้มเบิดพี่น้อง คุณข้าวคุณน้ำเนาะอันนี้คือสิแม่น น้ำก็เต็มทุ่งอยู่นี่น้ำบ่ทันได้บกปานใด ฝั่งนี้เกี่ยวแล้วนะคะ ป๊าดพี่น้อง เป็นตาได้ข้าวหลายอยู่ข้าวงามๆพี่น้อง คือเป็นตามีปลาขอนจ้ะ สูบปลาบ่เหรอ โอ้สูบน้ำออก น้ำมันเต็มให้นาเพราะว่าเขาเจ้าสิเกี่ยวข้าวเขาเจ้าสูบน้ำออก ปลา บ่อนยุบยิบยุบยิบอยู่ปลาเบิ่งเบิ่ง พู้นน่ะ คันนาไร่น้อยมันก็ใช้รถเกี่ยวบ่ได้เนาะ แต่ว่าถ้านาไร่ใหญ่แล้วมันใช้รถเกี่ยวมันโอเคกว่ากันกว่า คันนาไร่น้อยก็ใช้คนเกี่ยวเอา เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวมันสิได้ลงคันนาไร่น้อยมันลงยากจั่งซี้แหมพี่น้อง อันนี้โอ้เพิ่นสูบปลาเพิ่นสูบน้ำออกจากข้าวแล้วก็สิได้ปลาเนาะ ป๊าดปลาบ่อนเต็มเลยพี่น้องพู้น ปลาปลาปลา นี่ก็เป็นตามีปลา โอ้ยเทิงกุ้ง แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่ง ไปได้บ่น้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นน่ะ ทั้งปลาเลย ทั้งกุ้งทั้งซิว ปลา อันนี้เครื่องสูบน้ำเพิ่นสูบ แต่เครื่องเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุ เพิ่นน่ะปลา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พี่น้องเอ้ย โตปลา มีฮอดอีกะปู ทั้งปลาทั้งปู ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วนะคะ แม่ติ๋มสิพาย่างกลับเลยเด้อย่างมาไกลเติบแล้ว ชึบ ว้า โดดข้ามคันแทขาดพี่น้อง พวมย่างกลับ พู้นโดม ย่างมาไกลเติบเด้พี่น้องพู้น ไกลเติบ ไปเลยค่ะ จะพากลับแล้ว ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่ได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง คันแม่นแต่เก่าก็ลมวอยๆ พ่อแม่ก็พาเกี่ยวข้าว โอ้ย พานานขึ้นหลายพี่น้อง แต่สมัยแม่ติ๋มเป็นเด็กน้อย ลูกหิวข้าวก็บ่ขึ้นมาเฮ็ดแนวกินแล้ว บัดนี้ซั่วสิมา พ่อเพิ่นก็เลี้ยงไก่ไว้เนาะ สมัยเก่า เลี้ยงไก่เพิ่นก็จับไก่ ซั่วสิจับได้เด้ ซั่วมันสินอนคอน เพีย มาต้มไก่บัก 2 ทุ่มเพีย ลูกก็หลับเบิดละ ลูกก็แฮ่งถี่กันซะแล้วบัดนี้ ถี่กันปานขอบักขามลูกกันสมัยตะกี้ แม่ติ๋มมีพี่น้องหกคนพี่น้อง แม่ติ๋มเป็นคนสุดท้องหมู่นะคะ พ่อกับแม่ก็เป็นพระเอกนางเอกหมอลำเด้ ก็เลยมักร้องมักลำแต่น้อยแต่หนุ่มพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อ แม่ติ๋มสิพากลับแล้ว ขอบคุณค่ะ